อ่ะเครื่องบินครับบินจากอิมพาล่าครับขึ้นด้านบนนะฮะ
ครับ อืม
แหม่ผ่าตัดไปแถวด้านขวาของลาโคโบเรียครับ
ใช่ครับ ระหว่างที่เรารอดูจุดลงนะท่านผู้ชมครับ <coughs> ฝากกันไว้นะครับผมสำหรับ Nimo ที วี นะฮะ ท่านผู้ชมครับ Nimo ที วี นะครับ เป็นเกม live stream platform นะครับผม ผู้สนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้อย่างเป็นทางการเลยนะครับ PUBG Mobile Pro League Season สาม นะฮะ อีกหนึ่งช่องทางคือไปรับชมได้ที่ Nimo ที วี นะครับ และสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมจาก Nimo ที วี ครับ ระหว่างแข่งขันนี้นะฮะ เพียงเข้าไปที่รับชมนะฮะที่ Nimo ที วี นะครับ และพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ที่ช่องแชทนะ สามารถสุ่มรับรางวัลนะฮะ ได้ทาง Inbox นะครับผมในแอปพลิเคชันนะมูลค่าที่มาแจกผู้ชมเนี่ยกว่า
อืม
แปดหมื่น บาทพี่บัวฮะ ผมบอกได้เลยว่า ยิ่งดูยิ่งได้ตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ วงเด้งลงมาด้านล่างนี้ฮะ
แล้วเมื่อกี้มีน็อกแล้วช่วงที่พี่อาร์ตอ่านอยู่เมื่อสักครู่ในหน้าคว่ำไปหนึ่ง
โอ้โห
และชนไปอีกหนึ่งฮะจังหวะนี้ออกเกมนี่ฮะรออะไรนะซิกแซก
ซิกแซก ไม่ได้เล่นฮะท่านผู้ชมครับ จังหวะรอเกมยังนานกว่า <laughs> กลางวงฮะท่านผู้ชมครับก็คือ Los Leones นะฮะแบบนี้มีสิทธิ์จบซ้ายล่างของ Los Leones หรือเปล่าครับ เป็นวงที่เราคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับ เปิร์มูดครับโดนไล่ที่หรือเปล่าครับป๊อปครับวิ่งฉีกหนีออกมาครับ ไม่ก็มาชนบ้านมา
ครับเนี่ย ยังไงนะฮะตอนนี้ป๊อปหนีก่อนนะฮะป๊อปบอกอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อนเอ้ยโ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 อ้ยเกือบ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 ไปเกือบแล้วน็อกฮะป๊อป
เอ้า
จะพ้นตึกอยู่แล้วท่านผู้ชมครับแล้วคราวนี้ไดเข้าใส่เลยครับดูครับเอฟไม่ได้กลัวนะแต่ซีแซดบอกให้ค้างครับหลบในบ้านก่อนนะชุบก่อนวันนี้แล้วไม่ก็มาเข้าชิดมา
ไม่ประมาทนะฮะสำหรับ เอ เอฟ ครับเดินถ่ายเข้ามาครับ
ครับ
ต้องเอาแต้มคิวให้ได้
แล้วมีการแปะ เหมือนแปะสโมกนำทางไปก่อน
เออ ดูครับ
ส่วนป๊อกก็พยายามคลานเอาตัวรอดไปก่อนนะครับเมกาไมล์เข้ามาประชิดแล้วครับเห็นประตูเปิดอยู่เมกาไมล์บอกเฮ้ยประตูเปิดอยู่มันน่าจะมาทางนี้เพื่อนเราได้กลิ่นแล้วเห็นนะใครนอนอยู่ตรงนี้
โอ๊ยพบ
ฮึบ
รอเพื่อนฮะแกรอเพื่อน
แล้วแกฉลาดแกเปิดประตูออกไปด้านนอกกับซีแซดอ้อมมาเหมือนกันซีแซดอ้อมมาเหมือนกันรอคอสอยู่ซีแซดรอคอสอยู่แล้วเหมือนเมกาไมล์ได้ยินเสียงกับพีไฟเข้าไปหลังกำแพงก่อนแล้วเมกาไมล์อ้อมกลับมาปั่นจัดปั่นจัดปั่นจัดยิงรถคุณปู่ให้มันระเบิดไหม
โอ้โห
ปั่นจัดเมกาไมล์แล้วไฟเบรกไปไฟเบรกไปไฟโดนมาซีแซดเหยียบไฟร้อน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 คราวนี้มาช่วยป๊อปเบอร์ตายคู่
รอแบบนี้เมกาไมล์จังหวะจะจะแถออกไปก็ไม่ไม่กล้าครับตรงนี้เมกาไมล์รออยู่แล้วจะปาดเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยฮะนอนสบายครับ
ฟุกครับผมเอาระเบิดเก็บคิวทางด้านของเพื่อนนี่ที่ของซีแซดเออป๊อปป๊อปใช่ครับ
ป๊อปเนี่ยตายซีแซดน็อกฮะ
ดูครับป๊อปโดนเคลียร์ไปแล้วนะครับ เมกาไมล์ครับ คือเมกาไมล์เนี่ยเป็นตัวที่ปั่นป่วนเหมือนกันนะ
นะฮะ อ่า
เพราะว่าเขารอให้เพื่อนเนี่ยจัดการให้เขา
อย่าเรียกว่าปั่นป่วนเล่นปั่นจัด
ปั่นจัดนะ
นะครับผมคือแกวิ่งซ้ายวิ่งขวาไปเรื่อยฮะ
คือให้มันเกิดความแบบวุ่นวายอ่ะ
วุ่นวายฟังเสียงงงๆมึนๆนะฮะ
นะ อืม เอาละครับเพิ่มมูดครับแบบนี้นี่น่าจะเสียซีซัดไปด้วยนะครับ เรียบร้อยฮะซีซัดเป็นคิวของทางฝั่งมันก็มายไป โอ้ดูครับ เอาแล้วสโตนเขาโดนชนแบบนี้ฮะ
เฮ้ย แล้วยิงล้ำมาจาก high ground ยิงล้ำมาจาก high ground มาเอเมไปน็อกบอลไซได้เอาเลยครับเราก็ trade น็อกมาจากออนไลน์ยี่สิบสี่เหมือนกันแล้วขับรถมาลงรถมาลงรถมากดมาจากนี้ออนไลน์ยี่สิบสี่ไปน็อกชเวฟได้เหมือนกันแล้ว trade น็อกมาจากอาร์เมนคอเดือดทั้งคู่ตอนนี้แล้วเอไมได้จบสิบหกครับโดนชนมาจากด้านล่างเฉยเลย
อ้าว ไปเลยฮะท่านผู้ชมครับ หมดสุดท้ายเป็นทางด้านของ
สบายดีฮะ
Power แปดแปดเนี่ยเก็บรถเฟียตัวสุดท้ายไป
ใช่มันแกแกมีตัวอ้อมฉีกด้านขวาอีกหนึ่งคนนะพี่อาร์ตฮะ
ครับ
ไปบันเทิงทุ่งฮะ ทั้งที่มันที่อยู่ high ground ก่อนนะเมื่อกี้พี่อาร์ตฮะ อาตามมาดู Bacon time กันบ้างครับมาเลือกบ้านตรงนี้ครับซึ่งเป็นขอบวงนะ
ครับ วงจะอัปเดตเป็นเฟสที่สี่
พูดถึงวันนี้วงวงเด้งเมืองจริงๆพี่อาร์ตฮะ
เฮ้ยแต่ว่าออกขวาล่างครับพี่อูเออทำให้โซนที่อยู่ในเมืองด้านบนเนี่ยหนักอยู่เหมือนกัน
นิดนึงนิดนึง โอ้โหตอนนี้ผมบอกเลยฮะเก้านาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาบันเทิงแล้วครับต้องชนกันยับยับแล้วฮะ
อืม
ส่วนด้านล่างนี่ใครครับพี่อาร์ตฮะ KOG นะ
อ่า KOG ครับ
ไหลเข้าเมืองมาเหมือนกันแต่ Bacon time เหมือนจะอ้อมขวามาชนกับ KOG และในเมืองตามพี่บาสบอกชนเข้ามาและเมจิกไดฮาร์ดกดมามาลงรถทันครับตอนนี้
โอ้โห
เอ เอฟ เบวี่
ลงไปแหมมันมีช่องหลบพอดีครับเมื่อกี้
ใช่ครับมันลงเข้าลอดรูไปพอดีเลยเมจิสปอร์ตเลยยิงไม่ทันนะครับแล้วดูฮะตรงนี้เอ็กโคกันเนียนอยู่ด้วยสลับ เอ็ม เอส ชลบุรีกับ อี คิว และน้องบีมครับแบบนี้ใน เอ เอฟ โดนประกบหน้าหลังนะครับจะเล่นยังไง
ดูครับฟูครับ มาต่อแล้วเรียบร้อยเลยแค่ headshot ใส่ข้างหน้าไมโครลิกไปได้แล้วระหว่างทางนี้เอซี่ไปน็อกใส่คอสมอสครับตรงนี้และเอซี่ได้คิวคอสมอสไปเลยครับ
แล้วจะ drop shot ลงมาจังหวะนี้ไม่ทันกระทูนัทจะนี้ไปน็อกพริโมไปได้เหมือนกันครับแล้วคอบบ้าคอบบ้ากำระเบิดมากำระเบิดมาตายเป็นตายตายเป็นตายเพื่อนโดนอยู่ตายเป็นตายมาแล้วทูนัทจะนี้ไปซ้ำพริโมจะเกมไปและคานหลบมาจังหวะนี้ระเบิดน็อกสวยงามมาจังหวะนี้คุโรมี่จะนี้ไปน็อกทูนัท
ดูครับท่านผู้ชมครับคุโรมี่ครับไกลๆแล้วเข้ามาเสริมทัพแล้วคอบราซ้ำไม่ซ้ำเรียบร้อยฮะ <coughs> ครับ
โอ้ คือนึกว่าเป็นระเบิดคอบบ้านะฮะจะเป็นคุโรมี่ที่ cross อยู่ไกลๆครับยิงน็อกช่วยเพื่อนไปได้นะครับคิวคอนเฟิร์มก็เลยได้พื้นที่ไปแต่ว่าเสียผู้เล่นไปฮะ
ใช่ครับ เหลือกันแบบแก๊งละสามฮะแค่คู่นี้ เฟสแคนจุ่มวงอยู่นะครับตอนนี้ดู KOG
อุ้ยแล้วเฟซแข่งเข้ามาชนบ้านแล้วครับพี่อาร์ตครับเข้ามาชนบ้านบริเวณขอบวงตรงนี้ครับมี KOG อยู่บน high ground พัฟเฟอร์
โอ้โห
พัฟเฟอร์เหมือนจะเห็นทั้งหมดพัฟเฟอร์บอกเฮ้ยเพื่อนมีคนมาเยือนแล้วมีคนมาเยือนแล้วพัฟเฟอร์อุ้ยแต่หมูพัฟเฟอร์ดูค่อนข้างได้เปรียบ
ใช่ครับเห็นการเคลื่อนตัวทุกอย่างครับเพื่อเป็นข่าวสารให้เพื่อนด้วย
ตอนนี้ step ของ KOG เฟสแคน Bacon time ชาร์เปอร์เนี่ยดูดีนะดูดีแต่ต้องดูวงต่อไปก่อนนะ
ใช่ครับ
ผมว่าเด้งวงเด้งซ้ายว่ะ
อืม
เดี๋ยวดูครับ
โอ้โหขวา
<coughs> เด้งขวาล่าอะเฟสแคนงามหยดเลยทีนี้เห็นไหม
ใช่ครับ โอ้โหมีคิวคอนเฟิร์มนะครับมี เอ็ม เอส ซี นะครับแล้วก็รวมไปถึง
อืม
FaZe Clan ครับ
คราวนี้กลางเมืองลำบากแล้วพี่อาร์ตครับอย่างที่บอกกันไปครับแล้ว KOG ครับขับรถเคลื่อนตัวมาตัดหน้าหา Bacon time มาก่อนแล้วด้านมี FaZe Clan ครับดักอยู่ด้วยเอาเลยครับ เอ็ม เอส ชลบุรีก็เคลื่อนตัวเหมือนกันแล้วไดฮาร์ดโดนน็อกจาก เอ็กซี่ของโปรมูดไปแล้วดู Friday First Aid อยู่หลังตรงกำแพงตรงนี้ วิ่งเข้าตึกมาก่อนเปิดประตู regroup กับเพื่อนมาครับสำหรับ Friday
ดูครับ
โอลเฟสแคนพยายามขยับเข้าไปกลางวงครับพี่ไฮครับเข้าเช่นเดียวคิวคอนเฟิร์มและ
โอ้โห
เอ็ม เอส ชลบุรีเข้ามาเหมือนกันแล้วดูคิวคอนเฟิร์มมีภูด้านล่างหนีไปก่อนแล้วไลแคทปาระเบิดไปแล้วโทนี่เคไปน็อกเอ็กโคของ เอ็ม เอส ชลบุรีและซ้ำเอ็กโคจากเกมครับสำหรับโทนี่เค
ดูกลางวงตอนนี้ท่านผู้ชมครับคิวเฟิร์เข้ามาพื้นที่ไปแล้วบูบัสครับไปน็อกใส่นัจูเนียร์ไปได้ฮะของ อี ทู ไนน์ ครับ
ใช่ครับเฟสแคนหน้าชนหน้ากับ เอ็ม เอส ชลบุรีอยู่แล้วมีหมีภูครับนี่ครับเมดคิดตัวเองเลือดเต็มกลับขึ้นมา
อืม ปีเตอร์ครับ แล้วยังไม่จบตรงนี้ฮะซีเครตจีนโดนซัดอยู่แล้วเรียบร้อยฮะโชตี้ครับไปน็อกใส่ ทู เค ได้ แล้วจะซ้ำเลยไหม ทู เค ยังรอดอยู่
เชอร์ตี้ นอนเนียนอยู่ตอนนี้เสียงปืนเนี่ยมันลั่นทุ่งในเมืองลอสเอเนสไปหมดแล้วท่านผู้ชมครับเชอร์ตี้
นี่เลยครับมิสเตอร์ต้าครับออกด้านกว้างมานะครับแล้วเรียบร้อยก็ได้ครับไปน็อกใส่เทเลของออนิกซ์แล้วบูบัสครับไปน็อกใส่ เอส วาย เอ็กซ์ ด้วยของวอร์ดัสครับตรงนี้
ลาซิโอ
และลาซิโอฮะ
ไปเก็บ ทู เค ออกจากเกมนะครับแล้วเอ็กซี่ได้แต้มจากไดฮาร์ดไปครับแล้วตรงนี้ครับเชอร์ตี้ครับไปน็อกทาง ไทเรตนะทายนะครับจังหวะนี้โดนเก็บจากเกมจากเชอร์ตี้ไปครับแล้วมาตินจังหวะนี้ไปน็อกอาร์วิคอของ Power แปดแปดครับอย่างที่บอกครับเดือดกันแล้วตรงนี้แล้วทีทีไปเก็บ เอ็ม เจ อาร์ ออกจากเกมไปคุโรมิโดนน็อกจากมาตินแล้วตายวงครับเทเลไหลตาย
ใช่ครับอีทูน่าเหลือสองคนนะเชลตี้กับมิตาต้าครับตอนนี้มีแค่หนึ่งคิวเท่านั้นครับแล้วดูครับเฟสแคนเข้ามาเฟสแคนไม่ต้องไปไหนไกลและชเวฟครับไปน็อกใส่คอบล่าได้ตอนนี้แล้วหันมาเป็นมาโกลิกครับโอ้โหระเบิดอัดหน้าไป ซี จี จบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้จบสิบห้าเลยฮะ
ใช่ครับไปต่อไม่ได้ครับมาตินได้จากคุโรมิไปมาติน double kill ครับมาโกริกไปเหมือนกันด้วยระเบิดเมื่อสักครู่นี้แหละครับแต่ก็ดันน็อกอยู่จะช่วยได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูมาตินขับรถมาชนต้นไม้ก่อน เอา
อ้าว
ยังไงฮะขยับขยื่นนิดนึงแต่ว่า อี ทู ไนน์ อยู่บนตึกมาตินจะได้เลยมาทีจีสามระเบิดน็อกมารุนไฟเลยมาไฟไปของเฟสแคน
ดูสิครับท่านผู้ชมครับ เชอร์ตี้ฮะรออยู่แล้วเอสซิมครับไปโดนน็อกจากซัพพอร์ตและซัพพอร์ตซ้ำไปดับเบิลน็อกใส่ เอ สิบหก ด้วยเมื่อกี้ได้แจสเปอร์ปาระเบิดน็อกใส่บูบาไปด้วยเหมือนกัน
เลขเคของแซฟฟอร์ดลากมาต่อจังหวะนี้ที่ทีทีครับไปเก็บเจฟน็อกไปเหมือนกันครับเจฟครับตายไปหลายแต้มทีทีได้แต้มไปนะครับลอนิกจบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมพี่อาร์ตเลขเคสิบสี่ครับเซมเบ้โดนน็อกไปลาซิโอโดนน็อกเหมือนกันครับเอโซซิฟครับโดนเก็บเกมแซฟฟอร์ดไปแล้วก็เสร็จไปเก็บลาซิโอจากเกมไปเหมือนกันแล้วฟูหกก็ไปน็อกทางเวจีของชาร์เปอร์ไปเหมือนกันแล้วฟูหกได้แต้มจากเวจีทันทีครับ
ใช่ครับ โอ้ หนักเลยครับตอนนี้แล้วดูครับแจสเปอร์บาร์เกนในคิวไปได้เมื่อสักครู่นี้ซัพพอร์ตงัดไฟมาแล้วปาติดงามไส้ซัพพอร์ตตรงนี้
อ้าว งามไส้นะตรงนี้ครับผมบอกเลยแซฟฟอร์ดไฟลุกตัวเองตรงนี้เก้าแล้วไม่เป็นไรเก้าสองเริ่มหงิกนะฮะ
โอ้โห โอ้ยังดียังดีว่ามีที่เออนะครับดูฮะ
อืม อย่างนี้ที่เลือดเต็มไง อย่างนี้ที่เลือดเต็มไงไม่งั้นมันเถิงทุ่งกันตรงนี้ครับแล้วแต่เมกาไมโดดลงมาโคตรโหดกระโดดยิงใส่หน้าไปที่สไลด์สิบหกออกจากเกมไปแล้วทีทีครับออกจากเกมไปกันจากมิสเตอร์ต้าเดนเคสิบสี่
ครับผม โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ KOG ครับพัฟเฟอร์กับแซฟฟอร์ดครับ ซ้ายมือนี่ทางด้านของ Afterglow นะครับ
ใช่ครับแล้วฟุกก็บอกว่าไงแล้วมาตินจังนี้ไปน็อกทามิสเตอร์ต้าของ อี ทู ไนน์ ครับแล้วลาอาร์คอโดนน็อกจากไรแค่เหมือนกันแล้วมาจังนี้มาตินครับฮิปไฟมาเก็บมิสเตอร์ต้าจากเกมไปแล้วจังนี้เชอร์ตี้เชอร์ตี้บอกเฮ้ยเฮ้ยยังไงแล้วดูครับพิกาจูระเบิดเก็บเอ็กซิลจากเกมไปแล้วก็ดาโดนน็อกครับมาตกใจเหมือนกันเชอร์ตี้อยู่ด้านบนอีกคนหนึ่งแล้วมันมีการระเบิดไปการระเบิดไปเขาเดินลงมาแล้วกดใส่มาตินมามาตินหันกลับไปจังหวะนี้ครับฮิปไฟไปเก็บทางเชอร์ตี้ออกจากเกมฮะ
โอ้โห หงายท้องหงายไส้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ชาร์เปอร์จบ สิบสอง และ สิบเอ็ด เป็นทางด้านของ อี ทู ไนน์ นะครับผม
ใช่ครับแล้ววอดัสครับมาตินกัปตันทีมช่วยกันไว้ได้นะจัสเปอร์ระเบิดเก็บปิกาชูครับไปแล้วครับสำหรับเมจิกอีสปอร์ตครับจบอันดับสิบ
เก้าทีมสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับนี่คือวงที่หกนะครับ ค่อนข้างจะเดือดทีเดียวครับดูครับเออนี่ เบคอนยังอยู่แล้วปาระเบิด drop ลงไปฮะแม่ยังอยู่ในวงฮะสำหรับแม่สำหรับทางด้านของ Bacon time ครับ
ครับ
ด้านล่างเป็น KOG ฮะ Bacon time ในปีนป่ายอยู่ด้านบน
ใช่ครับเหมือนมายึดที่ตึกนี้ก่อนแล้วน้องบีมจอนี้เป็นน้องเบวี่ได้ครับ
ใช่ครับ
KOG ว่าไง KOG ว่าไงแซฟฟอร์ดแซฟฟอร์ดรอจังหวะอยู่
อืมแล้วไลแคนครับไปน็อกเซมาตินได้แล้วไลแคนไปได้คิวด้วยเมื่อกี้นี้
ใช่ครับไลแคนพยายามวิวดูอยู่ตรงนี้นอนอยู่ด้านนอกตรงนี้แล้วคอนเซปต์ว่าไงจะตามมาได้หรือเปล่าแล้วก็ดาโดนไลแคนเก็บออกจากเกมแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อืมดูครับไลแคน และมีผู้ครับ ไลแคนปาระเบิดโยนโยนไปครับแม่ รออยู่ครับคิวคอนเฟิร์ม ตัดเข้ามาทางด้านขวาจัสเปอร์แล้วดูครับแม่เบวี่ครับตัวน็อกไปครับ เอ็ม เอ ปีนดูอยู่อาร์คลอ
อ่าเป็นคอว่าไง power แปดแปดฮะ สวยๆเหมือนกันนะตรงนี้
ใช่ครับ
power KOG ครับตึกเดียวกันนะตึกเดียวกันนะขอเช่าอยู่ด้วยฮะ KOG กับทาง Bacon time และตึกข้างๆมีเฟสแคนอยู่แซวๆกันอยู่ตรงนี้แซวๆกันอยู่เฟสแคนมีทาง เอ เอฟ After Glow Gaming เข้ามาชิดใส่ เอ็ม เอส ชลบุรีแล้วน้องบีมกำไฟอยู่ฟังเสียงยุบยับไปหมด
อืม
ยุบยับไปหมดมาแล้วทอเลสจังนี้ไปน็อกฟลุกหกไปแล้ว
อ้าว
อี คิว เดินเข้ามาจังหวะนี้น็อกเบวี่ได้เหมือนกันเบวี่ค่อนข้างตกใจเดียวบอกให้ใครมาหลบอยู่ตรงนี้ครับแล้วดูว่าโดนเทนน็อกมาเหมือนกันครับจากใครจากนิมครับไปน็อก อี คิว ได้
โอ้โหเอาละครับแล้ววันจบไปแล้วฮะอันดับเก้าตัวนี้มีห้าคิวแล้วกอไผ่เข้าไปน็อกเซเมกบายได้เหมือนกันฮะอัพสโกรโดนน็อกไป
เอาละครับเฟสแคนเริ่มเปิดฉากโชว์ฟอร์มกันมาติดไม้ติดมือมากขึ้นเข้าไม้เข้ามือมากขึ้นนะครับดูแยกเล่น สองสอง อยู่โทนี่เคกับ เอ็ม อาร์ ไฟว์ วินเทอเรสกับกอไผ่
เอาละครับผมน้องบีมครับดึง อี คิว ขึ้นมา ดึงขึ้นมาเลยครับ แปดทีมสุดท้ายครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ อัพสโก
และลากลากเสียงอะไรมัน ยู เอ็ม พี ป่ะนะโอ้โห
<laughs> อย่างเดือด
กึกก้องแล้วก็ ยู เอ็ม พี ยิงด้วย
ใช่ครับโอ้โหแล้วฟุกครับไปตายวงเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยโดนสวนมาจากกอไผ่กอไผ่เก็บไม่ก็มาจากเกมไปครับน้องบีมก็ ยู เอ็ม พี เก็บนิ้มไปครับไปเรียบร้อยแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ เอ เอฟ
อืม เอาเลยครับ เอาแล้วจัสเปอร์ครับโดนเก็บเกมไปจากปีเตอร์ครับเรียบร้อยเพอร์โมจบอันดับเจ็ดนี่ขนาดว่าโดนตัดไปตั้งแต่แรกนะ
โอ้ วงมันเล่นยากจริงๆฮะแล้วดูครับพี่อาร์ตวงมันไปติดแบบด้านล่างของลอสเซนนิดนึงฮะ
อืม Bacon time ยังอยู่นะนี่
ยังอยู่ยังอยู่ครับแต่ว่าเขาต้องตัดสินใจยังไงเดี๋ยวดูครับหมีภูจอนี้ไปน็อกอาร์มิคอของ Power แปดแปด ไปแล้วเบียร์สิบเอ็ดจอนี้ไปเก็บอาร์มิคอจากเกมไปครับ แล้วแบบนี้เนี่ยคิงออฟเกมเมอร์ขับน่าจะรู้ว่าบนดาดฟ้าเนี่ยมีคนนะฮะ
อืม ชัดเจ
แล้วหมีภูหมีภูยิงใส่รถคุณปู่หมีภูยิงใส่รถคุณปู่แล้วโดนสวนออกมาจังหวะนี้แล้วดูไลแคนไลแคนว่าไงไลแคนรอจังหวะอยู่ไลแคน
น
reload นิดนึงเออนี่รอแจมเบียร์สิบเอ็ดไปน็อกชเวฟได้แล้วนี่กดคูณสามมาเออนี่กดคูณสามใส่พาวเวอร์มาแล้วพยายาม steal kill steal kill อยู่ในควันพีไฟเข้าไปมันยังไม่โดน
โอ้โหดูครับเออร์นี่ แล้วรออยู่แล้วเออร์นี่ครับรอจังหวะจะปิดเกมให้ได้
ครับ
ดูครับเออร์นี่
เออนี่รออยู่นอนอยู่เบียร์สิบเอ็ดนะคู่หูของเขารอโฟกัสอยู่กับไรแคนปาสมมติว่าหน้าและกำระเบิดอยู่แล้วเบียร์สิบเอ็ดกดลูดมาเบียร์สิบเอ็ดกดลูดมาขาดหนึ่งนัดยังไม่น็อกแล้วเบียร์สิบเอ็ดได้แต้มจากชเวฟไปไหลตายไปแล้วเออนี่จุดนี้ได้แต้มจากเอ็มเอ็มไปครับพาวเวอร์จบอันดับหกไปแล้วแล้วมีผู้ไปเก็บฟุกทีเอสออกจากเกมคนสุดท้าย
อือหือเอาละครับแบบนี้ แล้วเบียร์สิบเอ็ดครับผมกดแหมละลานมาตรงนี้ปีเตอร์ระเบิดรถระเบิดน็อกไปเมื่อกี้นี้ดูเบียร์สิบเอ็ดกดต่อเนื่องไปเมื่อกี้ไม่ได้ครับ
แม่แล้วยังคงสิบนัดอยู่นะครับไม่เกินนะครับต้องหลบก่อนนะ เอ็ม อาร์ ไฟว์ ตรงนี้ไม่เก็บทียี่สิบสามจะเกมไปเลยนี่กดมาคูณสามอันนี้กดมาคูณสามยังไม่โดน reload ก่อน
อืมดูครับท่านผู้ชมครับไลแคนเดินถ่ายๆขึ้นมาครับปีเตอร์ดึงขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้ปีเตอร์ และกอไผ่ครับไปคิวทางด้านของ อี คิว ออกจากเกมไปแล้วเบียร์สิบเอ็ดไปน็อก
อุ้ย
headshot ใส่กอไผ่เฟสแคนสะดุ้งเฮือเหมือนกัน
เอาเลยครับแล้วตอนนี้เฟสแคนมีปัญหาเนี่ยแล้วมาเบเซอร์หามุมยิงหามุมยิงแม่มันปิดมุมพอดีฮะกอไผ่คานกลับไปก่อนนะครับแล้วเฟสแคนเนี่ยน็อกอยู่สองคิวฟีดแม่นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันนะสำหรับ
อือหือ
Bacon time
จะลงยังไงดีกว่าเบคอน
แต่ด้านล่างก็มี KOG ป่ะพี่อาร์ตใช่ไหม
อ่าใช่ครับคือจะลงยังไง
แล้วดู คูณสามเออนี่บอกเอาหมดเออนี่บอกเอาหมดฮะเอโซคูณสามผมก็เอา
โดดไหมฮะอันนี้ โดดตึก
โดดไหมล่ะแต่วงมาไงผม
สี่ชั้นนะท่านผู้ชม <laughs> อยู่ยังไงให้รอดครับเบคอนตอนนี้
แล้วเบียร์สิบเอ็ดครับได้แต้มน็อกจากหมีภูไปอีกนะฮะแต่ยังไม่ได้ kill นะ
ใช่ครับน็อกไม่พักเหมือนกันและเรียบร้อย
แล้วนี่คูณสามกดมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับเออร์นี่ครับเก็บไรแคนน็อกไป
เอาเลยครับน่าจะเป็นช่วงเวลาการเก็บแต้มคิวครับเบคอน โอ้คิวคอนเฟิร์มยังมีมุมให้ดึงฮะ สี่ทีมสุดท้ายครับคิวคอนเฟิร์มเนี่ย เอาแล้วเรียบร้อยครับผมบีสิบเอ็ดครับไปสามหมีผู้ออกจากเกมไปฮะคิวคอนเฟิร์มเหลือแค่ สองคนนะฮะ
แล้วเหมือนมีการมา trade ของด้านบนกระทรงกระสุนยากันนิดหนึ่งสำหรับ Bacon time ครับแต่ KOG เนี่ยผมว่ามีโอกาสอยู่นะ
อืม รออยู่ เขาบอกเขารออยู่ฮะ
เออยิงกันไปเลยฮะ KOG บอก
ใช่ฮะ
ผมอยู่พื้นดินผมสำคัญกว่า
เอ้ยแล้ววงแปะมันเด้งมาตรงตึกนี้อะพี่บู
โอ้โหแล้วคราวนี้เฟสแคนครับต้องเริ่มแปะ
อืม
smoke ครับแล้วต้องใช้ team fight ในการเข้าไปเอาพื้นที่แล้วครับสำหรับเฟสแคน
คือเขาต้องเคลียร์คิวคอนเฟิร์มก่อนเลยครับจากที่เขาหันมาดูครับวิทเรส
ใช่ครับ เอาเลยครับจะออกไม่ออกเดี๋ยวดูกันแล้ว Bacon time รอจังหวะอยู่แล้วกลายเป็นใต้ตึกต้องออกก่อน KOG ออกมาโดน Bacon time ยิงอยู่บนหัวแต่มี smoke เขามองไม่ค่อยเห็นแล้วไฟเดย์กดใส่ทางเฟสแคนอยู่ไฟเดย์ไฟเดย์รอจังหวะวิวดูอยู่แล้วมาบอลซ่านี้ไปน็อกไอซ์ได้เหมือนกัน Bacon time โดนน็อกไปแล้วไลแคนมากดไลแคนมากดแซฟฟอร์ดไปเก็บไอซ์เกมไปแล้วโดนสวนมาจากเออร์นี่ครับไปน็อกไลแคนได้แล้วจบนี้จบไปเลยครับคิวคอนเฟิร์มโดนเออร์นี่เก็บไลแคนไปแล้วปีเตอร์ตายวง
โอ้ ดีที่สุดแล้วครับคิวคอนเฟิร์มท่านผู้ชมครับ แล้วดูช็อตนี้ฮะเออร์นี่กดใส่แล้วเป็นวิทเลสไปน็อกใส่เบสเบเกมเปลี่ยนแล้วไฟเดย์หันไปน็อกใส่วิทเลสแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย อ้าวแล้วดูจังหวะนี้เออนี่เออนี่เราจังหวะเบียร์เซบอกเฮ้ยเพื่อนชุบได้เปล่าชุบได้เปล่ายังไงแล้วพยายามวิวดูด้านล่างเออนี่มาติดขอบไฟมาไฟมานี่โดนมาตายกลางอากาศน็อกลงไปแซฟฟอร์ดน็อกเบียร์สิบเอ็ดด้วยไฟเก็บเบียร์สิบเอ็ดจากเกมไปแล้วนี่โดนลงมาน็อกเองครับตัวเองแล้วก็ไผ่โดนน็อกเหมือนกันจากบอสซ่าแล้วกลายเป็น
โอ้ โดน
KOG KOG ที่เท้าเขาอยู่ติดพื้นได้เปรียบกับ Bacon time แล้วดูตอนนี้ไฟเดย์ไปเก็บกอไผ่จากเกมไปแล้วบอสซ่านี่ไปเก็บวิทเทอร์ไปแล้วมาหลุดไฟมาหลุดไฟลุกขึ้นมาโดนสวนขึ้นมาเหมือนกันเรียบร้อยเออนี่ตายวงไป
เฟสแคนไปฮะอันดับสามมีแค่ห้า kill เท่านั้นตอนนี้เป็นการชิงแชมป์ระหว่าง Bacon time กับ KOG ท่านผู้ชมครับแล้วเข้ามาได้ใส่เดียวทีไม่กลัวใครลูดไปเรียบร้อยโดนสวนมา
เรียบร้อยครับ KOG ครับ King of Gamer ครับที่อยู่ใต้ตึกอยู่แล้วครับพวกเขากินไก่
ต้องบอกว่าได้เปรียบที่สุดเลยครับสำหรับ KOG ในวงนี้เพราะวงบีบเข้าหาด้านหน้าตึกแล้วพวกเขาอยู่ด้านล่างแล้วรู้ว่ามีคนอยู่ด้านบนต้องลงมาอยู่แล้ว
ใช่ แกรออย่างเดียวเลยรอเดียวจนวงฟ้าเดินแล้วแกมาตลบหลังใช้ smoke เดินยิงไปเรื่อยครับแล้วดูครับ
นี่ ใช่ ครับ
KOG ครับ Total Damage ครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ครับ Total Heal ห้าร้อยยี่สิบแปด Damage Receive ประมาณ สี่ร้อยสิบเอ็ด และ เจ็ด kill ครับ รอจังหวะปิดแชมป์จริงๆครับ KOG
อืมสังเกตว่า kill ไม่เยอะครับ และอย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าการเดินเกมของ KOG Bacon Time แล้วก็ FaZe Clan สวยที่สุดแล้ว
ครับ
นะ